จะได้ออกมาล่ะ
ท่านผู้มีเกียรติครับ เรากำลังเก็บภาพ บรรยากาศ วัด บำเพ็ญเหนือนะครับ วันนี้ผมดินศิลปินทางถนนครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้รู้สึกดีใจหลายเราได้มีโอกาสมาแสดงคอนเสิร์ตงานลอยกระทงครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวเนี่ย ท่านผู้มีเกียรติจะได้ออกยูทูบกับผมทุกท่านเลย ขอเสียงคนร้อยเอ็ดนะครับ ขอเสียงคนกาฬสินธุ์นะครับ ขอเสียง คนอีสานนะครับ โอ้โห คนอีสานนะครับพี่น้องมาลอยกระทงนะครับเดี๋ยวเบื้องท้องฟ้าครับพี่น้อง ท่านผู้มีเกียรติครับบนฟ้านะครับ โคมไฟปล่อยลอยลอยลอยไปจากวัดบำเพ็ญเหนือนะครับ วัดบำเพ็ญเหนือมีนบุรีนะครับ ข้างในนี้นะครับ ไปเชิญท่านไปกราบนมัสการพระพุทธโสธรจำลองนะครับใส่บาตรพระประจำวันนะครับสร้างบุญสร้างกุศลพี่น้องเอ้ยบุญนี่บ่มีไผปันแจกคนแขกเอาไปคือไม่ปลากลางคือยังเฮากินเขาเฮากินแล้วก็อิ่มมันมาไปอิ่มท้องเขาพุ่นบ่ไปกินบ่ไปพี่น้องเอ้ยนะครับเชิญพ่อแม่พี่น้องก็ไปทำบุญข้างในนะครับลอยกระทงก่อนจะลอยกระทงนะครับ ผมจะนำไปลง YouTube นะครับ วันนี้เป็นการแสดงของผมนะครับพ่อแม่พี่น้อง เด่นศิลปินกลางถนนครับวันนี้มาแสดงงานลอยกระทงวัดบำเพ็ญเหนือครับ แฟนเพลงมาเบิงหลายอีหลีครับพ่อแม่น้องบ่มีมองจะนางแล้วนะครับ ตอนนี้บรรยากาศทางด้านหน้าเวทีครับ มีแต่มองยางครับพ่อแม่พี่น้อง ถ่ายให้ผมหน่อยครับ ผมจะเล่นแล้วครับ จับไว้ให้หน่อยครับ คนน้อยวาสนาน้อยเป็นแค่ชาวนา มีวุฒิปริญญา เก็บไว้ข้างฟ้า ตลอดไป ถึงดินเพียงเปล่าขอบคุณครับอยู่ดีไม่แห้งครับ เห็นนา ข้าว อยู่รำไป ตรงหน้าเนมทองที่พาย เนื้อน้อยใจในวาสนา ขอบคุณครับดีมีแห้งครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญกับในวันลอยกระทงสุขสันต์วันลอยกระทงปี55ครับ ผู้สาวคนโสดเห็นเงาโลโซ ไม่มีค่า หัวเจ้าจบการศึกษา เจ้านี้นา ไป อยู่ไกล โอ้ยขวัญใจให้หนุ่มสาวนา เข้ามาที่นา ทิ้งให้ชาวนา อะไร เหงา มันเหงา ใจ ยานเจ้าไปลงแสงไป อยู่ไกลจนลืมบ้านนา อายคนบุญน้อยคงได้แต่คอยขอบคุณครับไว้ อีกต่อไป โอ้อีกโดนปันใด เปลี่ยนขวัญใจ กลับมา ท้องฟ้า บนชาวนาทุกคนคอยฝนบนฟ้า แต่อายปล่อยเจ้าคืนมา ว่าชาวนา ลอยฝน สมมติว่ากำลังสนุกครับ พบกับเพลงสากลครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่าหน้าตาแบบนี้จะร้องเพลงสากลได้ครับ มันเป็นไปแล้วครับ เชื่อว่าครับพี่น้องครับ เป็นแฟนเขาแล้วน้อ ผู้สาวเก่าใจคนจน ย้อนเหตุผลคือความทุกข์ เขาว่า บ่รอ เอ็งได้ครับลอยกระทงมวนครับไปลอยกระทงปี55วัดเวียนเหนือมวนบ่ครับ โอ้มวนครับ ละเจ็บแปรตาย แต่บ่เคยลืมเจ้า ข้า
เฮ็ดบาปมาหลาย
อายเขาได้แฟน น้ำมาหยอดทางไหนครับน้ำมาหยอดทางไหนครับ เต็มกระสอบนี่แบกเมื่อบ้านครับพี่น้องครับ ลายามคือทอดแห้ง ขออยากมองขึ้นฟ้า ที่เธอมอง หากเธอบ่ลืมน้องเด้น้อง เอ้ย มื้อนี้เรื่องมาของมากครับปกติมีของมาตั้งก็เลยมีโอกาสแบบฉุกเฉินได้เอากระสอบตั้งไว้ครับ ถ้าใส่เหรียญ10เหรียญ5ก็สินักแน่ครับเต็มนี่ก็แบกเมื่อเอาไว้จ้างคนที่เราข้างบนนั่นแหละครับ แต่ว่าถ้าใส่แบงค์500แบงค์พันนะครับ นี่มันก็ไม่หนักนะครับหิ้วกลับได้ครับ <laughs> พี่หลีครับพี่หลีหมดหรือยังครับผมขออนุญาตดูก่อนนะครับ memory เต็มหรือยังครับผมดินศิลปินข้างถนนครับตอนนี้มาแสดงงานลอยกระทงวัดคลองเทียนเหนือนะครับ ดูสิครับแฟนเพลงผมเยอะมากเลยวันนี้มีคนดูผมเป็นหมื่นคนเลยทีเดียว บาดคนมาเบิ่งผมพี่น้อง ได้ออก YouTube กันเมื่อทุกคนแหละครับอยู่นี่ กลับไปบ้านกลับไปกดเบิ่งเอาเด้อครับ ไปพิมพ์คำว่าดินศิลปินข้างถนนนะครับที่ Google แล้วก็ไปดูภาพนี้นะครับท่านใดที่มาร่วมงานในวันนี้ ได้เห็นผมนะครับดินศิลปินข้างถนนนะครับคนพเนจร กลับบ้านไปไปค้น Google นะครับ ไปค้นเบิ่งผมได้เลยครับ ถ่ายทำเองครับผม ว่ามีสตันแมนว่ามีพระเอกนางเอกผมถ่ายทำเอง ถ่ายทำการแสดงด้วยตัวเองครับผม <laughs> แม้แต่สุนัขยังมาดูคอนเสิร์ตผมท่านผู้ชมลองคิดดูสิเห็นไหม <laughs> พี่น้องเอ้ย ไปกับเมืองอีสานห่าง ที่ดึงขาผ้าไปเบิง แม้แต่สุนัขยังสงสัยว่ามาทำอะไรมาดูคอนเสิร์ตผมครับ ดูสิครับแม้แต่สุนัขยังมาดูผม พอแล้วแหละผมว่า เก็บภาพบรรยากาศเรียบร้อยแล้ว นะครับ ร้องเพลงสดๆเพลงของผมเองนะครับ ฟ้าห้องจน แต่ฝนเป็นยังบ่ตก ตะวันนรก หลอกคางคกเป็นกาเป็นแข็ง คือจังแก้วตา ตัวอายแค่น้อกำแพง หักน้องแห้งแห้ง แห้งแรงแค่น้อหัวใจ บอกว่าฮักอายจนตายที่เป็นแฟนกัน ซอยอายสร้างฝัน คู่กันบ่ร้างลาไป ย่านเจ้าไปเจ็บ ย้อนคนหลอกเขาบ่จริงใจขอบคุณครับอยู่ดีมีแห้งนะครับอายโอ้ยมาจากจังหวัดใดครับเนี่ย
LA
LA ร้อยเอ็ดบ้านเดียวกันครับ ขอเสียงพี่น้องคนร้อยเอ็ดนะครับ มื้อนี้ผมกำลังถ่ายเจ้าของไปลง YouTube นะครับถ่ายทำเจ้าของครับผมมาแสดงงานลอยกระทงครับ
มี YouTube กันบ่
แฟนเพลงกับมาเบิ่งหลายหลายครับพี่น้องมาถ่ายรูปคนละ มาจากจังหวัดใดครับขอสัมภาษณ์นะครับ
นราธิวาส
ร้อยอนราธิวาสนะครับโอ้โหมาจากภาคใต้ก็มีนะครับ
ว่าจะฟังหมอลำไม่ได้ฟังเลยไปแล้วหลาน
บอกว่าฮักอายจนตายสิเป็นแฟนกัน ซอยอายสร้างฝัน คู่กันบ่ร้างลาไป ย่านเจ้าไปเจ็บ ย้อนคนหลอกเขาบ่จริงใจ เอารวยหลอกแฟนใหม่ แล้วทิมอายผู้ให้เหงา ขอบคุณครับ โอ้ยเจ็บไปหอบสนใจ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ที่กันข้าคงให้ ยามเห็นน้องเคียงคู่เขา หากเจ้าปันใด คงเทสิตายทิมอายคือเก่า น้องแลนพอวอนำเขาเฮ็ดอายนังเต่าคือที่กันฟ้า ฟ้าห้องจนจน แต่ฝนน้ำตาอายตก ก็แค่ทางพบ ขาดฝนนอคนอกหัก ฝนบ่ตกมาคือจังน้องลาตัวอายสะคัก หยาดน้ำตาขี้ขันขากมันตกจากใส่ขี้ดินแห้ง ถ่ายตัวเองครับผม ไม่มีตากล้องมาถ่าย พบกันนะครับพี่น้องครับ ผมดินศิลปินข้างถนน มาแสดงงานลอยกระทงปี55ครับ วัดบำเพ็ญเหนือครับพ่อแม่พี่น้องคนเบิ่งเป็นแสนเลยครับวันนี้ ว่านะ นะครับเป็นคอนเสิร์ตที่มีคนดูเยอะมากเลยนะครับ สำหรับผมดินศิลปินข้างถนนนะครับวันนี้ ขอถ่ายทำ รายการเพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ เก็บภาพบรรยากาศวัดบำเพ็ญเหนือมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับคนดูเป็นแสนๆเลย มุนีดินนะครับขอกล่าวเข้ามาลาตรีสวัสดิ์ครับพี่น้องลาตรีสวัสดิ์ครับ